Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโดเอกชัยครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของ อนาคตของ Grocery Store นะครับ หรือว่าเป็นพวก ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างร้านขายของชำต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงครับ จริงๆแล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงถ้าเราเห็นในทุกวันนี้การที่เราซื้อของตามห้างหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย มันกำลัง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ จากการที่ เกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับ จากวิธีปกติที่เราใช้กันเนี่ยก็คือเดินไปเลือกสินค้าใช่ไหม พอได้อย่างที่เราต้องการปุ๊บเราก็นำใส่รถเข็นนะครับแล้วก็ไปชำระเงินนะครับ แต่ว่าอย่างในยุคนี้เนี่ยผู้ค้าปลีกส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องปรับตัวมากขึ้นนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็ลูกจ้างเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นว่ามีการเว้นระยะห่างนะการใส่แมสหรือว่าการใช้แอลกอฮอล์ล้างมืออยู่อย่างสม่ำเสมอ มีการเพิ่มช่องทางในการขายนะครับ อย่าง Delivery เข้าไปนะครับ กลายเป็น New Normal สำหรับธุรกิจ ต่างๆนะครับไม่ใช่บรรดาค้าปลีกที่ ทุกธุรกิจเนี่ยต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยในบางพื้นที่การระบาดอาจจะน้อยลงมาแล้วนะครับ แต่ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรายังทำอยู่เนี่ยมันก็จะคงอยู่ต่อไปนะครับ เพราะว่าบางทีหลายอย่างก็เป็นเรื่องดีนะอย่างเช่น การที่เราใส่แมสตลอดเวลาเนี่ยคือถ้าไม่ใช่โควิดเนี่ยเราก็กันอย่างอื่นได้นะ อาจจะกัน ฝุ่นควันได้นะครับ แล้วก็บรรดาโรคไข้หวัดต่างๆ ก็ยังได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมา สรุปบทวิเคราะห์บทหนึ่งให้ฟังนะครับ จากคุณ จอห์น ลุสซอนะครับ จาก Artifact นะครับ ในเรื่องของอนาคตที่ว่า 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยวงการค้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันก่อนเลยครับที่ระยะแรก short term นะครับ 1-5 ปี แน่นอนว่า New Normal เนี่ยจะเห็นชัดได้มากขึ้นนะครับ อาจรวมไปถึงการปรับปรุง สิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์มากยิ่งขึ้นครับ อย่างเช่นพวก ทางเดินแบบ one way นะครับ ฉาก barrier กั้น การใส่แมสนะครับ ว่าพวกนี้เนี่ยน่าจะยังคงอยู่อย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงไอ้พวกการส่งของนะครับ แล้วก็ การซื้อของแบบ เขาเรียกว่าอะไร subscription นะครับคือยุคนี้เราจะเห็นมากขึ้นนะครับว่า โอเค จ่ายเป็นรายเดือนสัปดาห์ก็จะมีของส่งมาให้นะครับ อันนี้เนี่ยเริ่มแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งไอ้พวกกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับใน short term บรรดาธุรกิจ e-commerce นะครับยักษ์ใหญ่อย่างเช่นพวก Amazon Walmart ครับอาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของทางเลือก ในการให้บริการ Delivery ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็คืออาจจะ มีทั้งของชำด้วยอาจจะต้องมีของสดจริงๆของสดอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีการ ปรับปรุงเพื่อให้ เหมาะกับบริบทมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าแน่นอน demand ต่างๆเนี่ยมันจะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับพวกอาหารสดนมขนมปังเนื้อสัตว์อะไรต่างๆครับ สำหรับบรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กต่างๆที่ย่อมลงมาเนี่ย อาจจะต้องลองเรียกว่า ย้อนยุคกลับไปนะครับในยุคก่อนพวกร้านดั้งเดิมอย่างเช่นถ้าเราเคยเห็น ตามต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ พวกร้านขายเนื้อร้านขายขนมปังอะไรเงี้ยที่จะเป็น มีตู้กระจกมีสินค้าไว้นะครับแล้วก็ ลูกค้าเนี่ยก็จะเลือกสินค้าจากตู้ทางหน้าร้านครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีระบบหลังร้านมารองรับจัดสินค้ามาให้เราเลยครับโดยที่ทั้งสองส่วนเนี่ย แยกออกจากกันอย่างชัดเจนนะคือเราไม่ต้องมาเดินเลือกซื้อสินค้าอะไรต่างๆที่ ทำให้เกิดความหนาแน่นทำให้เกิดการรวมตัวกันของผู้คนเนี่ยได้นะครับ แต่ถ้าสมมติ store ยังมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในรูปแบบเดิมเนี่ย ก็ควรที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับอย่างเช่น เทคโนโลยีในการนำเส้นทางตรวจจับการเว้นระยะห่าง <laughs> โทษทีครับระยะห่างนะครับอย่างเช่นระบบ AR นั่นเอง คืออันนี้ผมก็ลองไป search ดูละมันก็มี AR ที่เขาใช้ใน store ก็คือ สมมุติเราเดินอยู่เข็นรถอยู่เงี้ย ก็จะเห็นแล้วว่ามันจะตรวจจับว่าเรา มีรัศมีเป็นวงกลมครับรอบตัวเรานะครับ เราเดินไปใกล้ใครเงี้ยมันก็จะมีสัญญาณเตือน ว่า เรา ต้องดำรงไว้ซึ่ง social distancing หรือว่าการที่ยืนเลือกของอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี กำหนดเป็นเส้นไว้เป็นล็อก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 ไว้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆครับก็คือ เป็นการประยุกต์เทคโนโลยีมาใช้นะครับ คราวนี้จาก short term เนี่ย ไปดู long term กันบ้างนะครับ 5-10 ปีข้างหน้า ในเวลานั้นเนี่ยโอเคว่าโควิด -19 เนี่ยเราอาจจะควบคุมได้แล้วนะครับ แต่พฤติกรรมของผู้คนเนี่ย ก็คงจะเปลี่ยนไป แล้วนะจากที่เรา คิดว่ามันเป็น new normal อยู่เนี่ยความจริงไอ้ new normal เนี่ยมันอาจจะกลายเป็น normal ไปแล้วจริงๆก็ได้นะครับคือผู้คนเคยชินไปแล้ว คือผู้คนยังใช้งาน delivery กัน อยู่นะครับก็คือยังคงใช้กันอย่างเหมือนเดิม ยังคงใส่แมสกันอยู่ social distancing อะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่จะมีส่วนช่วยสำคัญก็คือ supply chain เนี่ยทำให้มันมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ อาทิเช่นการลดขยะ คือพอเวลาทุกคนเนี่ย quarantine นะครับ ต้องสั่งของ Delivery เนี่ยอย่างที่เราเห็นในหลายประเทศประเทศไทยก็เยอะนะครับ ที่มีข่าวเรื่องที่ว่า เรามีขยะล้นล้นเลยจากการที่ช่วงโควิด -19 เนี่ย ผู้คนทำใช้บริการ Delivery กันมากขึ้นนะครับ พวกบรรดา packaging ต่างๆเนี่ยก็มี สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่ามันยังเป็นพวก packaging แบบพลาสติกอยู่ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาขยะขึ้นในทั่วโลก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ดังนั้น packaging ในอนาคตเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่า standard มาเลยว่า มันจะต้องถูกออกแบบมาเพื่อที่จะทำการเหมาะสำหรับการขนส่งนะครับ สามารถที่จะนำไป reuse ได้ แทนการออกแบบแบบเก่าที่เราจะคำนึงถึงพวก branding นะครับ แล้วก็คำนึงถึงรูปลักษณ์ต่างๆ ความสวยงามอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างมาอย่างเช่นสมมติผงซักฟอกเนี่ย ก็ควรที่จะถูกบรรจุอยู่ใน แพ็ก เกจเนี่ยที่มันสามารถที่จะนำมา refill ได้นะครับ บรรดาอาหารแห้งต่างๆข้าวสารพาสต้าอะไรเงี้ย ก็ควรที่จะบรรจุอยู่ใน packaging ที่ทำมาจากวัสดุที่ยั่งยืนย่อยสลายได้ จนกระทั่งว่ามันเอาไปทำปุ๋ยได้นะซึ่งจริงๆไอ้พวกเนี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับในยุคปัจจุบันนี้แต่ว่า พวกราคาอะไรเงี้ยมันอาจจะยังสูงหน่อยก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้มากนัก นอกจากในเรื่องของ packaging แล้วเนี่ย บรรดาผู้ที่ให้บริการด้านการขนส่งเนี่ย ก็ต้องทำการปรับตัวเช่นกันครับอะไรอย่างเช่น มีการนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาใช้ครับพวกบรรดารถยนต์ บรรดารถที่ไร้คนขับเนี่ยมาใช้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าก็ช่วยลดในเรื่องของมลพิษเนี่ยเป็นหลักนะครับ ก็เป็นปัญหาสำคัญที่ ต้องคำนึงถึงไม่แพ้กันนะครับ ต่อมาในเรื่องของ long term นะครับ ก็คือเรื่องสุขภาพครับ ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ย กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ประเทศไทยก็เช่นกันนะครับเรา ได้เห็นกันแล้ว ซึ่งมันจะเห็นชัดมากขึ้นในอีกประมาณ 5-10 ปีข้างหน้าแน่นอนนะครับ คราวนี้คนสูงอายุเนี่ยเขาแน่นอนว่าเขาก็จะมีเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โรคเรื้อรังต่างๆนะครับ บรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า grocery store ในอนาคตเนี่ย ก็ควรที่จะนำเสนอสินค้าที่มันดีต่อสุขภาพ ของเรียกว่าแต่ละคนได้นะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ย ผมต้องพูดตามตรงว่าพวกบรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า store ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเน้นของที่ มีราคาถูกนะครับคุ้มค่านี่จะเน้นเรื่องจำนวนอะไรเงี้ยแต่ว่า บางทีคุณภาพเนี่ยอาจจะยัง ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ เรื่องของคุณค่าคุณประโยชน์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้คน รวมไปถึงการออกแบบ บรรดา store ต่างๆให้มันเหมาะสมกับผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น กระบวนการที่เราจะซื้อสินค้าหรือว่า shelf วางของต่างๆนะครับ ให้เข้าถึงผู้สูงอายุได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในจุดนี้เนี่ยเทคโนโลยีก็ควรที่จะเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของบริการแนะนำสินค้าที่เหมาะสมกับสุขภาพนะครับ เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณอาจจะเป็นเบาหวานนะครับ คุณก็จะได้ shopping list สำหรับตัวของคุณเองนะครับ ที่เหมาะสมกับ ร่างกายสุขภาพของคุณนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มันเหมาะสมด้วยรวมไปถึง ไลฟ์สไตล์นะครับ การวิธีการกินอะไรต่างๆครับ ซึ่งระบบนี้มันอาจจะต้องเชื่อมต่อกับ บรรดา healthcare ต่างๆนะครับ ที่จะมีประวัติสุขภาพของคุณเพื่อจะ ลิงก์กันได้ครับ แล้วก็ช่วยกันในการที่จะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณได้ รวมไปถึงอาจจะมีพวกบรรดา Smart Shopping Cart นะครับ คอยช่วยนำทางก็ช่วยเตือนเวลาที่เราลืมของอะไรต่างๆ ซึ่งเอาจริง ไอ้ Smart Shopping Cart เนี่ยตอนนี้ก็มีแล้วนะ ในสหรัฐอเมริกานะครับ อ่ะถัดมา คราวนี้ถัดจาก long term เป็น very long term นะครับ ก็คือ 10 ปีบวกๆเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ แน่นอนว่า automation แล้วก็บรรดา AI ต่างๆเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนประสบการณ์ในการซื้อของจับจ่ายใช้สอยของเรา store เนี่ยจะกลายเป็น บริการ มากกว่าที่จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรปลายทาง เหมือนกับว่า store เนี่ยบางทีเราก็ยังต้องการที่จะไป เดิน หรือว่าบางทีอาจจะไปเที่ยว ไปเลือกซื้อสินค้าบางทีเหมือนแค่ บางคน <laughs> อย่างผมบางทีเบื่อเบื่อยังก็อาจจะไม่ได้ซื้อของนะ แต่ว่า มันก็เป็นเหมือนกับเป็นจุดหมายเวลาที่เราไปพักผ่อนไปเที่ยวได้อะไรเงี้ยนะครับ store ในอนาคตเนี่ยก็จะกลายเป็นบริการมากยิ่งขึ้นนะครับ เราอาจจะได้เห็นบรรดาเป็น store เคลื่อนที่ mobile store นะครับ จัดส่งสินค้าสดเลยให้ถึงหน้าบ้านคุณ ซึ่งเขาบอกว่าคือในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ไอ้ mobile store เนี่ยมันจะไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของ food desert ถ้าใครจำได้ที่ผมเคยพูดไปในเรื่องของ food desert ก็คือ พื้นที่ที่เขาเข้าถึงบรรดาพวก อาหารสดอาหารมีคุณภาพได้ยากอะไรเงี้ยแน่นอนว่า mobile store เนี่ยจะเข้ามา มีบทบาทสำคัญนะครับ อย่างแน่นอน และนอกจากนั้นเนี่ยการเลือกซื้อสินค้าก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะ ปกติแล้วเราต้องไป อ่ะแล้วก่อนต้องเริ่มนี้ก่อน ในยุคนี้การเลือกซื้อสินค้าเนี่ยนอกจากการที่ไปดูตัวเองก็คือการซื้อของแบบออนไลน์ใช่ไหมครับแต่ว่า ออนไลน์เนี่ย มันก็มีข้อเสียคือเราไม่ได้เห็นไม่สัมผัสของจริง ๆ คราวนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย ไอ้สองสิ่งเนี่ยมันจะ blend รวมกันละ ก็คือเราสามารถเลือกสินค้าออนไลน์ จากที่บ้านได้ แต่ มีการใช้เทคโนโลยี VR เข้ามาช่วยนะครับ คราวนี้ก็เลยจะตัดเรื่องของที่ว่าเราไม่ได้เห็นของจริง ออกไปเลย เพราะว่าคราวนี้ก็นั่งใส่แว่น VR แล้ว นะเลือกสินค้าได้เลยจากบ้านเห็นสินค้าจริงๆของจริงครับ เลือกได้ปุ๊บก็กดสั่งเลยจากนั้นก็มีรถยนต์ พลังงานไฟฟ้าไร้คนขับมาตามคอนเซปต์เลยมาส่งของให้ถึงที่นะก็เป็นอนาคตที่ น่าสนใจดีนะครับผมก็ต้องเราต้องลองจับตาดูครับว่า มันจะเป็นจริงได้ในขนาดไหนนะครับอันนี้ ที่ผมยกตัวอย่างมานี่คือเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับบทสารเป็นบทวิเคราะห์ ในประเทศของเขานะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ต้อง ดูกันว่า จะมีภาคธุรกิจหรือว่าภาครัฐบาลเนี่ยสนับสนุนให้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มันเป็นจริง ได้เร็วขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมบทความจากคุณ จอห์น รอสซอนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม จาก Artifact นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ฟังจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.